อุ้ยมีหอดห่อเข่านะครับมีหอดห่อเข่าห่อน้ำเอาคุณพ่อไถ เอฟ ซี เขาเบิ่งดูเป็นแนวไหน วันก่อน ลองไถ มือใหม่เขาบอกว่าไถไม่เข้าครับ นี่วันนี้ลองดูดินะครับ ซ้อมมาวันหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงครับ นี่ หางมันกดได้ครับ หางมันกดได้ คนเรามันก็มีครั้งแรกเป็นธรรมดาครับยิ่งไม่เคยใช้งานไม่เคยขับมาก่อนนี่โอ้โหลำบากเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับก็ยังโดนว่าเสียดายรถเห็นคนขับอย่างนี้ขับแล้วเสียดายรถโทษทีครับคิมหัน ถามกลับไปนะครับว่าได้ออกช่วยเท่าไหร่ครับนั่นแหละครับไม่ต้องไปเดือดร้อนกับเขาเลยครับผมเจ้าของรถนี่พออกพอใจกับสินค้าพออกพอใจกับงานบริการของคิมหันตัดสินใจซื้อแค่นั้นเองครับนี่ครับโลโว่ห้าสิบแรงม้าของเราครับแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดคันนี้ ห้าแสนแปดหมื่น พร้อมชุดดันหน้าครับ